สวัสดีครับ พบกับผมพาโตะนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนาะ PasstoChannel ก็วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อตีห้าเวลาตีห้าของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ได้มีรายการ Nintendo Direct ออกมาเนาะตอนเช้ามืดเลย แล้วท้ายวิดีโอของ Presentation ของ Nintendo Direct ก็เปิดเผยตัวอย่างเกม Splatoon 3 นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมตกใจมากครับท่านผู้ชม ก็ผมไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้เนาะ ผมก็คิดว่ามัน Splatoon มันจะมาแบบ gen เครื่องละภาคอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาดูวันเวลาจำหน่ายภาค 2 มันก็สมควรนะครับผม มันจะขายปี 2022 ก็คือปีหน้า Splatoon จาก 2 ไป 3 ก็จะทิ้งช่วงประมาณ 4 ปี ก็ผมว่ามันเพียงพอแล้วล่ะ ก็วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับ Splatoon ภาค 3 นะครับผม จากตัวอย่างแรกที่เปิดตัวไปนะครับ แล้วก็จากข้อมูลที่เปิดเผยผ่าน Twitter ของ Nintendo อเมริกาเนาะ ว่ารายละเอียดของ Splatoon ภาค 3 มีอะไรบ้างที่เขาเปิดเผยมา เริ่มจากอันดับแรกนะครับ ที่เราจะเห็นว่า บรรยากาศจะอยู่แบบแถบทะเลทรายเนาะ กันดารกันดารข้อมูลก็บอกว่าที่นี่มันอยู่คนละที่กับเมืองภาคเก่าๆนะฮะ ห่างจากเมืองแรกๆแต่ว่าเป็นดินแดนใหม่เนาะ ซึ่งต้องรอเขาเปิดเผยอีกทีว่าชื่ออะไรนะฮะ แล้วก็ใน Splatoon 3 เราจะเห็นฉากการสร้างตัวละครเนาะซึ่ง มันจะไม่ระบุเพศครับ เราสามารถเลือกทรงผมได้อะไรเลย ได้แบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ สามารถเลือกเล่นเผ่า Octoling ได้เลย โดยที่ไม่ต้อง ซื้อ DLC แบบภาค 2 เนาะ คือเลือกเผ่าระหว่างเป็นหมึกกล้วยหรือว่าหมึกยักษ์ได้เลย แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือเราจะมี partner เหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะเหมือนมีผู้ช่วยอ่ะเป็นแซลมอน ตัวเดียวกันในโหมด Salmon Run เลยฮะ คือน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มส่วนรายละเอียดของผู้ช่วยอ่ะผมยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้เนาะ แต่ที่เนี่ยสามารถแต่งตัวละครให้ปลาแซลมอนได้นะ เลือกทรงผมได้ คือ น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ ตัดเข้ามาในเมืองเนาะก็จะเห็นรูปแบบของเมืองก็จะคล้ายๆเดิมของภาค 1 ภาค 2นะก็เป็นเหมือนเป็นล็อบบี้แล้วก็มีพวกตัวละครผู้เล่นเราเจอในเกม เราจะสังเกตว่าจะมีห้อง ที่เราเลือกลง Turf War แล้วก็ rank ได้ ตัดไปที่โหมดออนไลน์ครับผม เรายังไม่เห็นโหมด rank นะว่ามีอะไรเพิ่มบ้าง แต่ผมเดาว่าน่าจะมีครบเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะมีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาครับ แต่ที่สำคัญที่มันเด่นที่สุดกว่านั้นก็คือ การจุด เขาเรียกไงอ่ะ จุดเกิด ถ้าเป็นภาคเก่าๆเราจะโผล่มาจาก ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่เรียกว่าจุดเกิดแล้วกัน แต่ภาคนี้จุดเกิดเปลี่ยนนะฮะ ก็คือเราเกิดบนโดรน ซึ่งถ้าเราดูดีๆไอ้โดรนนั่นก็คือเครื่องชงกาแฟชัดๆเลย และที่เจ๋งกันนั้นก็คือเราสามารถเลือกจุดเกิดได้ ก็คือเลือกเป้าก่อนที่เราจะเกิดแล้วก็พุ่งไป อันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลชัดเจนกว่านี้นะ ก็คือระหว่างพุ่งไปเราจะสร้างสีตอนลงพื้นไหมหรือว่ายังไง แต่ผมว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ เราสามารถเลือกจุดเกิดได้ว่าเราจะไปตรงไหน ป้องกันพวกมาดักหน้าบ้านอะไรพวกนี้ได้ดีเนาะ ก็เป็นอะไรที่แปลกครับผม แต่ผมก็สังเกตดูในจากคลิปวิดีโอฮะ ว่ามันยังมีจุดเกิดแบบเก่าอยู่ แต่ว่าเอาผ้าคลุมไว้ ซึ่งไม่แน่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเราสามารถเล่นในโหมดคลาสสิกแบบจุดเกิดแบบเดิมได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอเขาเปิดเผยมาอีกทีเนาะ แต่ที่แน่มันมีจุดเกิดแบบเก่าอยู่ โหถ้าเราเห็น แล้วก็จุดเกิดแบบใหม่ที่เราเกิดบนฟ้าเนาะ ซึ่งความเท่ไปเลยเต็ม10ครับผม จากนั้นอาวุธใหม่ที่เราเห็นชัดเจนเลย1ชิ้นที่เป็นอาวุธหลักก็คือธนูครับ จากที่ผมสังเกตดู ธนูเหมือนเป็น Charger ครับ คือชาร์จแล้วก็ยิงเนาะ มีแสงตอนชาร์จเต็ม แต่ว่าการยิงอ่ะมันเหมือนจะยิงเป็น3นัดซ้อนนะ ยิง บนกลางล่าง ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่า damage จะแรงไหม แล้วผมเดาว่าวิถีกระสุนน่าจะโค้งด้วย น่าจะโค้งแบบ exposure หรือเปล่า หรือว่าเป็นเหมือนถังเครื่องซักผ้า อันนี้ก็ต้องติดตามดูอีกทีนะครับ แต่ที่แน่ดูก็รู้เลยว่าน่าจะเป็น Charger แน่ๆ แล้วที่เจ๋งกว่านั้นก็คือถ้าดูผ่านๆอาจจะไม่สังเกตนะครับ ตอนที่เราเป็นปลาหมึกอ่ะ เหมือนจะมี skill ใหม่ขึ้นมา ก็คือมุดไปแล้วก็แบบ spin back กลับ หรือว่า squid roll อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นภาคเก่าๆ ถ้าเรามุดแล้วเรามุดสีไปด้วยความเร็วอ่ะ ถ้าเราจะกลับหลังหันอ่ะทำไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องโผล่เป็นหมึกเป็นร่างคนก่อน แล้วก็ถึงจะมุดกลับได้ แต่ว่านี่ผมสังเกตดูอ่ะเขาแบบ มุดแล้วก็กลับหลังหันกระทันหันได้อ่ะ น่าจะเป็นลูกเล่นใหม่ของภาคนี้ครับผม แล้วก็ ต่อมาที่ผมสังเกตเห็นก็คือฉากที่ปลาหมึกมุดกำแพงแล้วก็โผล่พุ่งทะยานฟ้าขึ้นมาใช้ blaster ยิงศัตรูที่อยู่บนหอคอยฮะ อันนี้ในภาคเก่าๆระหว่างภาค1ภาค2ก็ทำไม่ได้นะครับผม การที่เราปีนกำแพงจะโผล่ขึ้นมาแบบเราไม่ได้พุ่งทะยานขนาดนั้น อันนี้ผมก็เดาน่าจะเป็นลูกเล่นใหม่ของภาค3เช่นกันนะ ซึ่งมันน่าจะเปลี่ยนอะไรเยอะๆมากตั้งแต่การที่ squid roll ได้ มันทำให้แบบ อาวุธที่ต้องเล็งยิงอาจจะยิงยากขึ้นนะผมว่า เพราะว่าตัวละครจะพริ้วขึ้นเยอะมาก และไอ้การที่เรามุดกำแพงโผล่ขึ้นมาบนฟ้าแล้วก็ยิงนี่ ผมลองคิดถึง พวก อาวุธประเภท roller อะไรพวกเนี้ย คือแบบโผล่กระโดดตบอะไรนี้น่าจะโหดมากอะต้องรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกว่านี้ครับ ตอนนี้เราเห็นอยู่แค่นี้แหละ เรายังพูดอะไรมากไม่ได้เนาะ แล้วก็ที่เราเห็นชัดเจนก็คือท่าไม้ตายใหม่ฮะ Special Weapon นะฮะ อันแรกที่เราเห็นเด่นๆเลยก็คือ Inkzooka นะครับผม มันเหมือนบาซูก้าของภาคแรกเนาะ แต่ผมสังเกตดูวิธีการยิงของมัน มันเหมือนยิงย้อยออกมาครับ มันยิงย้อยออกมาเหมือน Rainmaker เวลาเราชาร์จยิงเหมือนภาค2หรือไม่ก็เป็น Exposure ผมต้องดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง One Hit Kill หรือเปล่าหรือไง แต่ดูแล้วไม่น่าจะ epic เหมือนภาคแรกก็ที่ยิงเป็นทอร์นาโดพุ่งไปเนาะ นี่เป็นการยิงชาร์จย้อย อีกอันนึงเห็นผ่านตาฮะ มันเหมือนเป็น Stingray อันเล็กๆอ่ะ แต่ดูหน้าตาดูภาพจากในคอมพิวเตอร์มันเหมือนเป็นลำโพงขนาดเล็กอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆระหว่าง Killer Whale ผสม Stingray หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ดูแล้วมัน ความแรงน่าจะลดลงกว่าเดิมเยอะมาก แล้วน่าจะยิงได้หลายจุดพร้อมกันด้วย ซึ่งต้องดูอีกทีว่ามันใช้งานยังไงเนาะ อีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่าเป็นท่าไม้ตายหรือเปล่า อาจจะเป็นระเบิดหรือไม่ท่าไม้ตาย แต่น่าจะเป็นท่าไม้ตายนะผมดูแล้วมันอันใหญ่ ที่เป็นรูปปูอะผมดูแล้วมันอาจจะเป็นเหมือนป้อมหรือเปล่า ที่เราแบบโยนระเบิดไปแล้วมันจะยิงอัตโนมัติ อันนี้ ต้องรอติดตามจริง ที่เขาเปิดเผยมาแค่นี้แหละ แล้วก็พวกอาวุธเก่าๆที่ดีไซน์ใหม่ที่เก๋กว่าเดิมที่เราเห็นชัดเจนก็คือมีไดนาโม มี Custom Buster มี .92 แก้วเนาะ Splatter Shoot ถังซักผ้า Hydra อาวุธเก่าๆก็มาครบครับผม แต่ว่าที่เจ๋งก็คือทรงผมตัวละครที่มีมากกว่าเดิมมากๆ ก็ข้อมูลที่ผมส่งคลิปเปิดตัวคลิปแรกมาก็จะมีประมาณนี้ครับผม ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ผมจะมาอัปเดตแล้วกัน เพราะว่ายังไงผมก็เป็นแฟน Splatoon อยู่ละ ส่วนเกมจะวางขายก็นู่นเลยปีหน้า แต่ไม่รู้ว่าวันไหน รอเขาประกาศอีกทีครับ เดี๋ยวข้อมูลมันก็คงค่อยๆเปิดเผยมาแหละ ผมดูแล้วมันน่าจะมีโหมดใหม่หรืออะไรเพิ่มเติมกว่านี้นะ ถ้ามันกินแบบใช้คำว่าภาค3 แต่ตอนนี้ แน่นอนอยากเล่นมาก แล้วก็ลองรอติดตามต่อไปนะครับผม ตอนนี้ผมคลิปสั้นๆนะครับ มาพูดคุยแค่นี้แหละ ก็ วันนี้ขอตัวนะครับ สวัสดีครับ